สวัสดีครับ ผมนายทนงศักดิ์ ส่วนบุญ ครูแม็กกี้ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร วันนี้ครูแม็กกี้จะพามาเรียนรู้วิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน หนึ่ง สบู่ สอง น้ำสะอาด และก็ สาม ผ้าเช็ดมือ ถ้าพร้อมแล้วเรามาล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำสบู่มาถูที่มือทั้งสองข้าง ให้มีฟองเล็กน้อย แล้วนำฝ่ามือมาถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือ ขั้นตอนที่สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้วมือ ขั้นตอนที่สี่ ฝ่ามือขัดหลังนิ้วมือ ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วโป้ง ขั้นตอนที่หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ ครบเจ็ดขั้นตอนแล้ว ล้างมือด้วยน้ำสะอาด และเช็ดมือให้แห้ง
สู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูก
เป็นยังไงบ้างครับ การล้างมือเจ็ดขั้นตอน อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน